คุณมาที่นี่ทำไม
ผมมาตามหาภรรยาผม ผมเชื่อว่าเธอยังมีชีวิตอยู่
มาตามหาภรรยาทำไม จะฆ่าเขาอีกรอบเหรอ
ผมไม่ได้ฆ่าใคร และก็ไม่เคยคิดจะฆ่าใครด้วย
ผมไม่เชื่อ
มันก็เรื่องของคุณ ผมไม่แคร์หรอกว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ผมต้องหาคุณหนึ่งให้เจอให้ได้
แต่ผมไม่ไป
นี่
นี่กุญแจอะไร
กุญแจของน้าเฟื่องไง
แล้วคุณไปเอากุญแจของน้าเฟื่องมาได้ยังไง คุณเป็นคนฆ่าน้าเฟื่องใช่ไหม
ผมไม่ได้ฆ่า น้าเฟื่องให้ผมมาเองกับมือ ก่อนที่เขาจะตาย
ผมไม่เชื่อ น้าเฟื่องไม่มีทางให้กุญแจนี้กับคุณ คุณมาที่นี่เพื่อจะฆ่าคุณหนึ่งอีกทีใช่ไหม บอกผมมาสิ
ต้องบอกผมไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าแล้วคุณไม่ฟังผมบ้างอะ
สารภาพมาเถอะ
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำไงแล้วเอามาดิเฮ้ยเอามาดิเฮ้ยปล่อยเอามาดิ
เฮ้ยมีเรื่องกันเนี่ยจอดดิ
เฮ้ย ผมใจไหม
ให้ ปล่อย
คุณอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอามาดิ
พวกคุณมาก็ดีละ ผมกำลังสงสัย ว่านายทียศเนี่ย จะเป็นคนฆ่าน้าเฟื่อง ผมอยากให้พวกคุณเอาตัวเขาไปสอบสวนเดี๋ยวนี้
งั้นเชิญขึ้นรถเลยครับ
เดี๋ยวนี้ครับผมไม่ได้ทำนะผมไม่ทำอะไรผิด นี่คุณสาธิตผมไม่ทำอะไรผิดเลยนะปล่อยผมปล่อย นี่
ไป
ทำไมนะทำไมทำไมฉันต้องไว้วัน เมื่อใกล้เธอห้ามใจยังไง ก็คอยจะเพลอและคอยจะพาไป ก็ไม่รู้ไม่รู้จริงๆรู้สึกกับเธอ แบบ